ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Lionel Messi เวอร์ชั่น Fan Choice ของลีกเอิงนะครับผม100นะเมสซี่เวอร์ชันนี้100นะแต่ยังไม่ได้เทียบค่าพลังว่าเวอร์ชันนี้เด่นตรงไหนยังไม่ได้เทียบแต่เมสซี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเน้นการครองบอล นะก็จะเน้นการครองบอลโอเค ปกติมันหน้าต่ำแต่ผมชอบจะยืนกลางรุกมากกว่าเอ้ยกลางรุก หน้าเป้านะครับผมหน้าเป้าแต่หน้าต่ำแล้วไม่เป็นจริง playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะ stat ก็เกมรุก 85 ball control 94 เลี้ยงบอล 93 แล้วมากับตัว 94 ส่งสั้น 87 เปิดบอล 81 จบสกอร์ 89 นะฮะลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 91 แล้วก็จะมี speed 67 แล้วก็ speed ต้น 85 นะฮะพลังงานยิง 76 balance 94 stamina จะ 10นะก็ stamina น้อยนะเมสซี่หลังๆมา stamina น้อย นะสามารถเพิ่ม skill ได้นะ skill ก็จะมี double touch มีปั่นโค้งมีชิปบอลยิงลูก hook ยิงไกลยิงมันต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องแล้วก็ จุดโทษมีกัปตัน นะครับผมเลียวเนลเมสซี่แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเด่นตรงไหนนะแต่ส่วนใหญ่มันก็ครองบอลโหดอยู่แล้ว ครองบอลปั่นโค้งเอาง่ายๆคือปั่นอะลูกปั่นอะนะปั่นโค้งๆอะสวยเมสซี่ทุกเวอร์ชันเลยนะเวอร์ชันนี้100นะครับผมโอเคจัดลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอ เคผมมา
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกม แรกสำหรับเลียโน เลเมสซี่
As you can see, there's been a terrific
นะฮะ โอเคเวอร์ชันนี้เด่นตรงไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ได้เทียบค่าพลัง
great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions,
นะฮะแต่น่าจะเป็น เรื่องของการครองบอลแหละเพราะว่าเวอร์ชันนี้ค่อนข้างเยอะนะ
conditions which are certainly
94 93 ปกติ
playing their part in creating a glorious ambience.
ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนมันอยู่ประมาณ 90 ต้นๆนะโอ
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
เค มาเกมเริ่ม แล้ว ได้บอลหรือยังยังไม่ได้บอลนะสำหรับเมสซี่
gathering to get through the gates.
ตึงเปรี้ยนะครับผม
But
เมสซี่ได้บอล
regardless of that, there's a great feel here
ฝาก ออกริม เส้น
and much excitement for the game ahead.
คิมมิก แทงมาให้เมสซี่ฝั่งนี้แหมเจอดักก่อนแล้วฮะไปเปเป้
The most impressive arenas in this part of the world.
เมส ซี่รออุ้ยหลุด สิครับมาอย่างนี้เสาแรกไปดีโอ้โห
What a wonderful goal!
ทรงอย่างนี้หลุดดีครับผม
Well, they weren't looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
นะแล้ว หลังๆยิงเสาแรกแม่งเข้าง่าย กว่าเสาสอง นะ มา assist ไปหนึ่งสำหรับเมสซี่นะทรงก็จะประมาณนี้
And he stuck it away as if laser guided.
แหละเมสซี่ นะยิง เชื่อมเกมนะ แต่สไตล์มันก็คือ
That's what I call finishing, right in the corner.
playmaker
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ตัวสร้างสรรค์เกมนะก็จะเป็นตัวเชื่อมเกมนั่น แหละ นะครับ ผมสำหรับเมสซี่ ทุกเวอร์ชัน
That's a cracking goal.
นะฮะ ให้เมสซี่พลิกได้ยิงไหม
So, a breakthrough already.
ยังครับผมพลิกบอลดีเลยฮะเมสซี่เหมือนเดิม
He evidently loves the contest.
ฝากสั้นๆ คืนไปให้เมสซี่ปั่นเรียบร้อยไปดีโอ้โห
And shot! No mistake!
เชี่ยของจริงว่ะแม่งเวอร์ชันนี้ไม่โหดว่ะ
Through Buzzer!
นะโอ้โหยิง 1 assist 1 นะและยืน คู่กับเป้ด้วยนะ
Bayern Munich really were asking for trouble there by failing to cope with a
เป้เชเหมือน กัน นะเจี ยมวาวเลยอะที่เมสซี่ฝั่งนี้ฮะขึ้นโมงก็ได้นะครับผมแต่มันไม่ได้ดีนะ <laughs> ขึ้นโมงได้แต่ไม่ได้ดีนะไม่ได้แม่นด้วยเมสซี่ฮะ
It was such a clever pass that flummoxed the defence, and
ส่งให้เอ็มบัปเป้ ไปรอเลยครับผมแทงให้เมส ซี่
it could well be revisited, this.
ไม่ไหวไม่ไหวเพราะว่าความเร็วไม่ได้เยอะน่าจะกระชากไม่ไหวถ้าจ่ายอะสวยให้เมสซี่ฮะ
Through to be. Now it's Messi.
ออกริมเส้นโอ้โหลูกนี้จ่ายทะลุช่องครับผม
Out to the right.
ชื่อโคตรสวยเลยอะนะแล้วก็ปาดกลับมาเมสซี่
Di Maria acres of space out wide.
เข้าเฉยเลยนะครับผมอันนี้ขนาดล้มตัวยิงนะโอ้โห
And again, they simply do not know what has hit them.
ทำเกมเอง ยิงเองครับผม เชี่ย นะเอาดี เอาดีเมสซี่นะครับผม แต่
Three without reply.
ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะใช้อยู่แล้วสำหรับเมสซี่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะทุกคนน่าจะ
This is becoming a stroll.
ใช้เป็นตัวหลัก
Now, who's going to be first to this?
นะแต่เวอร์ชันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันนึงที่ค่อนข้างเจ๋มเลยนะครับผมแม่เกือบโดนแล้ว เมสซี่ ขึ้นโหม่งไม่ไหวจริงขึ้นโหม่ง <laughs> ต้องยอมแต่มันจะมีตัวเวอร์ชันไหนสักเวอร์ชันโอ้โหโดนว่ะโดนง่ายอย่างวะนะมันจะมีสักเวอร์ชันหนึ่งอ่ะที่มันโหม่งดี แต่มันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันดีกว่าทุกเวอร์ชันอ่ะ
The understanding between those two plays a big part in that.
นะโอเค บทจะ โดนง่ายจังวะเมส ซี่อยู่ฝั่งนี้ฮะ
Maria gets it away.
คือกลับมา ไป
Fabinho
ปะเป้ เมสซี่แทงปะเป้ไม่วิ่งว่ะกดชิ่งไปแล้ว
fiddles it through.
นะอ้าวปั๊
That's well spotted.
มมาได้ ปั๊มมาได้แล้วกลับมาก่อนเมสซี่ฝั่งนี้ ยังไม่ได้ครับผมโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
Be the last act of the first half.
ยิง 1 ไม่ได้ยิง 2ดิ
Well, it's hard to say whether a two-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but so far,
ยิง2 แอส ซิสต์ 1สำหรับเลียโนเลเมสซี่นะเป็นตัวที่ ทุกคนผมเชื่อว่าทุก คนใช้เมสซี่
I haven't really seen enough to indicate that the opposition can come out in the second half and improve
แต่จะเป็นเวอร์ชัน ไหนไม่รู้ ทุก คนใช้ นะครับผมมัน
to that degree.
ก็ทรงประมาณนี้แหละเมสซี่นะครอง บอลเชื่อมเกมปั่น
That has been a goal-blessed half.
โค้งอะไรอย่างเงี้ยป
It is 3-1.
ระมาณนี้นะ อยู่ที่ว่าคนจะเลือกใช้เวอร์ชันไหน มีเวอร์ชันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
You've missed
นะแต่เวอร์ชันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันนึงที่เล่นดีเลยนะ
half.
เล่นดีเลยแหละนะครับผมเมสซี่ฮะ
Ria.
ฝาก แล้วก็แทงทะลุช่อง
Tchouameni
แหมไม่หลุด
is a great pick out.
ทะลุได้ยิงแน่นะครับผม
Son Heung-min.
มันเหมือนเดิมครับผม
Tchouameni.
เมสซี่
Nice interception.
ไม่ถึงว่ะ
His positioning was spot on.
เบียดเบียด <laughs> เบียดก็ไม่ไหวหรอกเมสซี่
Heung-min.
นะปะเปียโอ้ยไปอีกแล้ว
Now it's Messi.
หลุดเลยนะครับผม
Oh, he's on the loose.
หลุดแต่มุมนี้ยิงยากจ่ายดีกว่าโอ้โห
Now it's Mbappe. Has a go!
ในมุมนี้ยิงยากจ่ายดีกว่าอีกแล้วเป็นคน
Here is a man right at the top of his game,
ทำเกมแล้วก็ยิง เอง นะฮะโอ้โห
and he just knows it.
เมสซี่ยิงไป3แล้วเนี่ย ใช่ของจริงว่ะ
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
นะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนแม่งเจ็บหมดเลยว่ะเมสซี่ แต่มันข้อเสียมันก็มีนะก็
He snaffles his third and that earns him the match ball.
คือ ความเร็ว ไม่ได้ นะแล้วก็
He's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
stamina ไม่ได้เยอะนะครับผมอ ยู่ที่คนจะเล่นเป็นอ่ะนะถ้าเล่นประมาณนี้ก็สบายๆนะยิงเลยละกัน
What a display. What a player.
<laughs> จะส่งก็ส่งยากแล้วโอ้โห นะฮะเ ชื่อเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ
It is no contest.
ปกติเมส ซี่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเพราะว่าผมจะเน้นแบบความเร็วไง
It is a landslide. And that really is so, so impressive.
นะข้างหน้าแต่ก็มีเมสซี่เป็นสำรองก็คือก็เอาไว้เป็นทีเด็ดอะ
That's what the game is all about.
นะอารมณ์แบบเกมตึงๆก็ เมสซี่ลงมา
Excitement and entertainment.
นะครับ ผมเปลี่ยนเกมได้เยอะ
What a lovely moment.
นะโอเค หลุดไหมล่ะน่าจะไม่หลุดรอก่อนนะ โอเคมา
It's looking so easy, almost too easy here.
เกมเริ่ม ต่อ เกมเริ่มต่อ ให้เมสซี่
No doubt as to who has the momentum here now.
ไม่ถึงปั๊ม ปั๊ม มาเมสซี่
The only doubt is how many is coming.
สับ ออกมา ยังฮะยัง ปะเป้ครับผม เมสซี่ล้ำหน้าหรือเปล่า
Still trying to make a game of this.
ล้ำไปแล้วนะลูกนี้ วิ่งเลยนะผม
Referee rightly gives him offside.
โอ้โห เนี่ยล้ำเยอะด้วยนะให้เมสซี่ฮะเมสซี่ฝากปะเป้แทง
Meni. Mbappe. Pretty loose pass.
เอ้ยเหมือนจะทันโอ้โหเกือบอันดักได้สวยไปดี
Mbappe
ฝากเมส ซี่เมสซี่วน
powering forward here.
คืน แทงโอ้โหชัวเมนี่
Bit of a communication breakdown there, it seems.
แหม เสียจังหวะหมดเมสซี่เหมือนเดิมฮะ
Now it's Messi.
ปะเป้
Mbappe.
ไปเมสซี่
Well intercepted,
โอ้โหจ่ายไม่ถึงว่าชัวเมนี่เกม นี้
needed to be.
นะแต่บทจะดีก็ดีเหลือเกินนะจริงๆคน
Jordan Henderson
นี้เนี่ย
now looking to
เมสซี่ฮะ ปะเป้เป้โอ้โห
Tchouameni. And that interception was
เอาได้ไปดีแต่ไม่เร็วแต่จ่ายออกก็ไม่ทันแล้วนะโอเคจบเกมแรกโอ้โหยิงกันกระจุย
most necessary. And time is up,
กระจาย
and there goes the whistle.
เมสซี่ยิงอยู่4 ลูก
A demolition, destruction, annihilation.
3หรือ4น่าจะ
They simply ran away with it.
3 ลูกเป้ 2โอ้โหคือ
Messi, very much the hat-trick hero.
ที่เล่น ง่ายอ่ะ
What an extraordinary game he had.
นะเมสซี่เป็นตัวที่เล่นง่าย นะ นะ
You look back on the game then, Jim.
ยิ่งเป็น เวอร์ชันไหนที่แบบ พวกค่าพลัง
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
stat เข้ามืออะไรอย่างเงี้ยโอ้ โหสบาย นะ 8.5 ในเกมนี้
For me, they were persistent and ruthless.
โอ้โห ไฮไลท์นะครับผม อันนี้คือลูกแรกเลย
Thanks to Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we.
เมสซี่ assist ให้อย่าง เจ่ม นะฮะ ปังโอ้ โล่งๆอ่ะ
Good evening to you.
แล้วก็เสาแรกไปเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ชอบยิงเสาแรกนะเหมือนมันเข้าง่ายกว่าเสาสองเพราะว่าเหมือนโกเขาแบบคาดไม่ถึงด้วยแหละมันไวฟับฟับดูเดี๋ยวโกขยับแล้ว สวยๆนะครับลูกนี้ แล้วก็มีลูกจังหวะแทงให้ดิมาเรียสวยๆแล้วก็ปาดกลับมายิงได้แบบเจ๋มๆปังล้มตัวยิงว่ะลูกนี้เข้าได้ไงวะ แต่ยังไม่ได้ปั่นเลยนะ เนี่ยยังไม่ได้ปั่นเลยนะมีแต่ยิงนอกกรอบอะไรอย่างนี้แหละเนี่ย โอเคมีลูกไหนอีก ลูกนี้ เมสซี่ยิงเป้จ่ายนะเป้จ่ายปาดกลับมาโอ้โหง่ายๆลูกนี้ง่าย นะลูกนี้ง่าย โอเค แล้วก็มีลูกนี้ที่เป้ยิง assist โดยเมสซี่แต่ไม่ได้ปะไม่ขึ้นให้ปะอาจจะไกลเกิน <laughs> อาจจะไกลเกินนะครับผม นะฮะ แล้วก็มีลูกไหนอีก เฮ้ย มันตัดออกด้วยเนี่ย เหมือนมันตัดออกนะเนี่ย โอเคเกมแรกผ่านไปก็ถือว่าทำได้โคตรดีเลยเมสซี่นะครองบอลจ่ายยิงได้หมด <laughs> ได้ทุกอย่างนะครับโอเคต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคผมมา
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกมที่ 2 สำหรับเลโอเนลเมส ซี่ เกมแรกสุดเทพ
As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
แฮตทริกไปแล้ว
There is great expectation, excitement,
นะครับผมคือเป็นตัวที่ เล่นง่ายอะเมสซี่ทุกเวอร์ชันแหละไม่ใช่ว่า
and it has built nicely in these idyllic conditions,
จะเป็นต้องเป็นเวอร์ชันนี้คือทุกเวอร์ชัน
conditions which are certainly
นะยิ่งเป็นตัวฟรีนะไอตัว
playing their part in creating a glorious ambience.
ชูเสื้อตัวฟรีอันนั้นแม่งโคตรเจ็บ
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
นะมา เกม เริ่มนะครับผมเจ ซุสเมสซี่วิ่ง แล้ว เกือบหลุดเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ให้เมส
gathering. There's a great feel here
ซี่ ออกข้างไป ก่อนแล้วก็
and much excitement for the game ahead.
วิ่งวิ่งแทงลูกนี้ ติดเดลิกเอาได้เหรอ
Character to every game it stages.
ได้เหรอนึกว่าไม่ได้ไปกดนี่เฉยเลยมา ที่เจซุส
Execution was lacking.
เมส ซี่
And it's Messi
ออกข้างให้เอ็มบัปเป้ดี กว่า
played out to the right.
นะฝั่งนี้ส่งง่ายกว่าฝั่งนู้นน่าจะส่งยากนะแล้วก็ปาดกลับมาคืนไม่หลุดนะครับผมนี่นะฮะ
And to go.
คือวิ่งหา ช่องอ่ะดีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะเชื่อมเกมได้ขนาดไหนในแต่ละเกมอ่ะนะแต่เกมนี้ตึงๆอยู่นะเหมือนเขาดักแบบดักติดเลยอ่ะนะฮะ ปะเป้ครับผมมีเมสซี่อยู่ข้างใน
Now it's
เมสซี่วิ่ง ฉีกวิ่งฉี
He is through here.
กวิ่งดีหนุ่มโอ้โห มันวิ่งเอาเข้าในเฉยเลยนึกว่าจะวิ่งออกริมเส้น นะตักส้นกลับมาให้เมส
Messi.
ซี่พลิกไม่ได้ครับผมลูกนี้
A really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past.
มาที่เมสซี่ฮะ อุ้ยเหล็ก อุ้ยเหล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นะโคตรเจ็มเหล็กจังหวะที่จะเอาได้คืน
Oh, he's managed to pinch it off him.
ขอยาเหล็กหลุด
Well timed, excellent.
โอ้จบแล้วนะครับผมเลยอย่างนี้นะเสียจังหวะหมดเลย
And he's managed
เมสซี่ฮะ
Fabinho.
คื
Gabriel Jesus.
น โอ้โห พอผมจะสวนเกม
They can counter here.
เนี่ย สวนกลับในเหล็กตลอดเลยว่ะ
He's through, and this looks dangerous.
ไปหมดแล้วจังหวะ
Xhaka is
อะไรวะ นะฮะ เมสซี่
Oh, what a ball he's in, and he's let it hit.
ปั่น โค้งๆโอ้โหฉลับนะครับผมโอ้เกมนี้เหล็กเฉยเลยว่ะ นะฮะ
Really should have been made.
ลูกเปิดมุมเหรอ เปิดมุมเหรอเมสซี่86เออว่ะดีสุดในทีมว่ะ86นะฮะแต่ความโค้งมันได้ไงความโค้งได้ลูกเปิดได้นะครับผมมา โค้งโค้งเข้าประตูลูกนี้เรียบร้อยไปดีโอ้โห เอาเลยครับผมโอ้โห เนี่ยโค้งโค้งเข้าประตูจริงๆด้วยนะครับผม assist ไปอีกหนึ่งโอ้โหง่ายป่ะ
He really flung himself at that.
นะมีเมสซี่คือ ง่าย นะครับ ผม
He had a choice of trying to body that or get his head to it, and I'm pleased to see it's 1-0.
เวอร์ชันนี้ก็ ถือว่าเจ๋ม เหมือนกัน นะเมสซี่ ยกมาให้ปาเป้ฝั่ง
This is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
นี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
He's got away.
คืนกลับมาเจซุสยิงโอ้โหเสียได้เหรอวะ
There's the hit! Oh, great save, real class.
เป็น3 ประสานที่โอเคเลยนะ
Oh, sparkling save, absolutely sparkling.
ครับผมแต่ยังติดเซฟอะ
His reflexes were ultra sharp.
ลูกเปิดมุมว่ะ เมสซี่ เหมือนเดิม แต่มันเป็นทรงเปิด ฝั่งนี้ว่ะ
Well, the first goal came from this.
มันก็ต้อง เปิดอ อกจากโกนะไม่ได้เปิดเข้าโกนะเปิดออกนะ มาออกก็ออกครับผมไปฮะ โค้งโค้งออกนอกโกได้ขึ้น ไม่ถึง
And it's hoisted clear.
มาที่ ซอน
Now it's Son Heung-min.
ให้เมสซี่ไม่ถึงว่ะโอเคจบเกมครึ่งแรกครับผม
Goes for half-time.
แอสซิสต์เป็นหนึ่งลูก สำหรับ เลโอเนลเมสซี่นะฮะ
There we are, off they go for half-time. The breakthroughs did indeed come in the first half,
เจาะตรงกลางไม่เข้า ก็ต้องเป็นลูกตั้งเตะต้องเป็นลูกนิ่ง
but there has only been one goal.
นะที่ ทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเรื่องการเปิด
It is very, very tight.
บอล ฟรีคิก
A quick reminder.
เปิดมุมได้หมด
Well, you obviously have to give credit to the front line for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
นะสำหรับเมสซี่โอ เค นะเป็นอีก เวอร์ชันหนึ่งที่ เจ่มแมวนะฮะสำหรับเมส ซี่นะ
They worked tirelessly to make it have
มา ซี่ฝาก ออกข้างอีก แล้วเมสซี่วิ่ง
So we're just settling back into this second half.
แล้วแทงเข้าไปเลย แล้วกัน กลับอยากปั่นอะอยากปั่นโค้งๆอย่างนี้โอ้โหเอาเลยครับผม
1-0.
มาเลยลูกปั่นสั่งได้ดังใจจริงๆเมสซี่โอ้โห
Goal comes comfort.
อยากปั่นปุ๊บปั่นได้เลยแล้ว ปั่นสวยด้วยนะ
Even some of the opposing fans are clapping.
เนี่ย
It didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
ที่เมสซี่ฮะ ฝั่งมันโคตรว่างเลย ออกไปให้ซอนฮึงมินนะ
Oh, that's brilliantly defended, though.
ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมิน
It looked destined for a goal.
ไม่ ไหวล็อก เสียบอลว่ะ มาที่เจซุสฮะ ให้เมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่เปิดพุ่งๆมาให้เอ็มบัป เป้ไปแล้วครับผม
To his opposition, this is a formidable matchup.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าในแล้ว ปาดมาเมสซี่โอ้โหลูกนี้ใส่เต็มข้อแต่บอลไม่ตรงกรอบนะดูจากองศาบอลแล้ว เราแบบยิงนกเลยอะลูกเนี้ย นะฮะ แต่สอดมาจนได้ยิงอะแต่ไม่ตรงกรอบว่ะตวัดเป็นเท้าซ้ายเอ้ยเท้าขวามันเป็นเท้าขวาด้วยแหละแล้วตวัดอย่างนั้นอ่ะมันก็นะมันเป็นคนไม่ถนัดขวาไง นะมาที่เจซุสเมสซี่ยกมาโอ้ยเปิดเบาไปหน่อยนี่จะเปิดข้ามฟากให้ซองมินนะแต่กดเบา
Is offering an apologetic gesture of sorts.
มันก็เลยอยู่ แค่กราเบรียลเจซุส เนี่ย มาที่เจซุสเหมือนเดิมโอ้โหจ่ายไม่ดีเลยว่ะลูกนี้
Gabriel Jesus.
แน่นไปหมด
And it's Neymar.
ปัปเป้ฮะ
And the counter is on.
ตรงกลาง เจซุสเมสซี่ เมสซี่พลิกก่อนโอ้โห
Now it's Messi.
บอลถึงตัวเร็วเหลือเกินเนี่ย มาที่เจซุสอีกแล้วรอแล้วก็แทงไม่หลุดแน่
Well played.
ถ้าจะรอนานกว่านี้มันโดนเข้าถึงตัวแน่เนี่ยเอาไปปั๊มบอลได้เฉย
Tchouameni
เนี่ย
played out.
เมสซี่ฮะ
Fabinho gets it back.
เอาข้าง เจซุสพลิกพลิกโอ้โห อายังได้อยู่ไปครับผม โอกาสบุกครั้งสุดท้ายกราเบลเจซุสให้เมสซี่ไม่ได้อีกนะ
Over to the left.
ตึงเปรี้ย
Mbappe.
นะ เมสซี่พลิกโอ้โห
Nice sequence of passes.
แต่บอลยาวนิดหน่อยไม่ได้เลยไม่ถึงตัวไวมากเกมนี้โอเคครับผม
So that's it.
จบเกมที่ 2 เกมนี้โหดๆเหมือนเดิมนะครับผม
It is all over. So they bask in their win,
สั่งได้ดั่งใจจริงๆว่ะ
a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
นะลูกเปิด ลูกปั่น นะคือเป็นตัวทีเด็ดอะจะสำรองก็ได้จะ
Man of the match, and deservedly so.
ตัวจริงก็ได้ได้หมด นะคือตัวทีเด็ดเลยเมสซี่
Of course, we all love to watch the creative side of the game and goal scorers, but there's an art to good defence too, and their organisation and discipline has helped earn this win.
โอเค 7.5 ในเกมนี้ โอ้เวอร์ชันนี้ดี ว่ะ นะเวอร์ชันนี้ ดีว่ะ อันนี้คือลู กยิงแหละ น่าจะเป็นลูกปั่นปะลูกปั่นแหมมันติดบล็อกไง
Thanks to Jim Beglin.
นะ
That's all we have time for.
มันติดบล็อกไง ลูกเนี้ย
Good evening to you.
แล้ว ก็จะมีลูกเปิดมุมลูกนี้ผมโค้งๆขึ้นโหม่ง คือมันโค้งเข้าหาประตูแบบ ลึกๆหน่อยแหละนะครับผมลึกๆไปข้างหลังหน่อย นะแต่ก็ยังขึ้นโหม่งได้ลูกนี้โอ้โห จอยไม่นี่เนี่ยบทจะดีก็ดีนะเหมือนเกมนี้เกมที่แล้วคือจ่ายบอลอย่างเหี้ยเลย นะลูกนี้เจซุสนะครับผมประสานมาจนได้ยิงแต่ติดเซฟ นะครับผมเมสซี่ปัปเป้แล้วก็เจซุสนะฮะ แล้วก็จะมีลูกที่ยิงเองนะลูกปั่นอะสั่งได้ดังใจจริงๆอยากปั่นลูกนี้อยากปั่นอยากปั่นแล้วก็ปั่นแล้วก็โอ้โหโคตรสวยคือน้ำหนักพอดีความโค้งพอดี เนี่ยไม่งั้นมันไม่เข้าหรอกจริงๆนะคือโกก็สุดมือแล้ว นะโอเค นะยังมีอีกเหรอ อ๋อลูกนี้ตวัดโอ้โหเต็มข้อนะแต่มันเป็นเท้าขวาอาจจะไม่ถนัดไง นะ โอ้โหโอ้โหโอเคประมาณนี้สำหรับรีวิวเลียวเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งที่ผมว่าดีเลย ดีเลยนะครับผมเวอร์ชันนี้ใครๆก็เล่นได้จริงเมสซี่เล่นง่ายนะสบายๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.